เนี่ยค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตนะคะทุกคน อันนั้นจะเป็นสวนไผ่หนูนะคะพี่ๆ พื้นที่ประมาณ 3 ไร่นะคะ แล้วก็กันแทเฮาก็จะเฮ็ดเป็นกันแทใหญ่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ปลูกยูคานะคะ ประมาณ 600 ต้นนะคะ เนี่ยก็จะมีต้นใหญ่ต้นน้อยตามหม่องที่เพิ่นอยู่นะคะทุกคนนี่ ปลูกตามแนวตลอดแนวไปทางด้านโน้นเลยนะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นนาที่เฮาหว่านนะคะทุกคน โอ้ย นาหยอด นาที่เฮาหยอด แต่ว่าถ้าเฮามาหยอดซ่อมแซมอีกเด้อค่ะพี่ๆ นี่ เป็นนาหยอดนะคะ ไม่ใช่นาหว่าน แล้วเฮาก็มาสามนะคะทุกคน มาดำมาซ่อมนะคะ นี่ อันนี้เป็นนาของเรานะจ๊ะ เป็นนาข้าวเจ้านะคะพี่ๆ นี่เห็นบ่ ต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นนาข้าวเจ้า ฝนก็ตกนะคะ น้ำก็เริ่มหลายแน่ละ นี่เฮาก็กั้นน้ำไว้ประมาณหนึ่งนะคะทุกคน กั้นน้ำไว้เพื่อให้หญ้าเขาตายนะคะทุกคน นี่ นี่เฮาก็กั้นไว้ก่อน นี่บักหอยเริ่มน้อยลงแล้วค่ะพี่ๆ นี่ ข้าวบัดนี้คือเฮามาสามนะคะทุกคน หรือเอิ้นว่าซ่อมข้าวเนาะ มาดำสามนะคะ นี่ นู่นยูคาหนูก็ถึงตรงโน้นแล้วนะคะทุกคน นี่ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ 4 ไร่นะคะทุกคน พื้นที่ตรงหน่อไม้ 3 ไร่นะคะทุกคน แล้วก็หม่องที่เฮาอยู่ แล้วก็หม่องปลูกดาวเรืองพื้นที่ประมาณ 2 ไร่ค่ะ แล้วก็อีก 2 ไร่ฝั่งพุ้นก็เป็นข้าวเจ้าคือกัน ปีนี้บัดนี้เฮาปลูกข้าวเจ้านะคะ แต่ก่อนปลูกข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเฮาก็ย้ายไปไว้อีกนาหนึ่งนะคะ อยู่ทางพุ้น นี่ ข้าวสวยนะคะทุกคนนะ ปีนั้นก็ตายค่ะ ตายหลาย นี่ อันนี้ก็กั้นน้ำไว้นะคะพี่นี่ คันน้ำมันขึ้นฮอดหั้นมันก็จะไหลออกนะคะ นี่เห็นปะ นี่ไม่มีท่อนะคะ วันนี้เฮาก็ปลูกบ่ทันโดนปานใด เนี่ยก็จะมีต้นของต้นใหญ่ต้นน้อยนะคะ แล้วแต่พื้นที่ที่แบบว่า เขาอาจจะดินดีนะคะทุกคน นี่ พื้นที่นาของเรานะคะ ตอนนี้ช่างเพิ่นก็กำลังสับหน่อไม้นะคะ เพื่อจะไปเฮ็ดหน่อไม้ถุง นี่ นาของเรานี่ ได้ยินฮอดเสียงเขียดฮ้องเด้ แอบแอบแอบ กบบ่ กบหรือเขียดบ่รู้ นี่มันดังอยู่ทางพุ้น วันนี้เขาก็จะตัดหญ้านะคะทุกคน ตัดหญ้าออกนะคะ บ่ให้วัชพืชเขาขึ้นมาแย่งอาหารเนาะ มันสิมาหงำ มันสิมาหงำต้นยูคาเฮานะคะทุกคน เห็นบ่ มีต้นใหญ่ต้นน้อย แล้วแต่อาจจะดินบ่อนใดเขาดีกว่านะคะ นี่ แล้วก็จะมาดูนะคะ มาอัปเดต บางนี้หญ้าก็จะแซมหลายแน่ แต่ว่ากะคันน้ำมาเดี๋ยวมันก็ตายดอก นี่ ตรงนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำบ่มีมันก็เลยบ่เขียวปานใด แต่ก็ไม่เป็นไร เขียวอยู่ นี่ข้างๆ นาเขาก็งามมาใส่คือกัน เนี่ยค่ะ มาอัปเดตนะจ๊ะ วันนี้ก็สิหญ้าหลายแน่ นี่ค่ะ หญ้านี่หลาย นี่พื้นที่ของเรา บรรยากาศยามแลงนะคะ นี่ ปลาก็เริ่มบ่อนแล้วค่ะทุกคน เริ่มมีปลามีหยังอะเนาะ เดี๋ยวนี้พาเบิ่งหน่อไม้ของเฮา หน่อไม้ของเฮาสิไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงก็จะเป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงนะคะ ทุกคน เฮาเป็นคนปลูกเองนะคะ ปลูกเองมาประมาณ 3 ปี 3 หรือ 4 ปีบ่แน่ใจ เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นหน่อไม้เลี้ยงนะคะ หน่อเขาก็เริ่มออกมาล่ะ เนี่ยค่ะ หน่อเขาก็เริ่มตุ๊กปุ๊กติ๊กปิ๊กออกมา สลับกันนะคะ ทุกคน หน่อใหญ่หน่อน้อย เนี่ยค่ะ หน่อใหญ่หน่อเล็กหน่อน้อยนะคะพี่ๆ นั่น อันใดหน่อยาวเฮาก็สับเลยค่ะ อันใดหน่อบ่ทันยาวก็เอาไว้ก่อน ประมาณ 3 มื้อ 2 ถึง 3 วันหรือ 4 มื้อนะคะ เฮาก็ค่อยสิมาสับเทื่อหนึ่ง พุ้นปลาบ่อน ปลาธรรมชาตินะคะเนี่ย นี่ แต่ว่าซ่างขึ้นมาวันหอดอยู่ เนี่ยค่ะ มันตุ๊กปุ๊กติ๊กปิ๊กอยู่ มันหันก็สับมาแน่แล้ว แต่ว่าหน่อทางพี้บ่ได้สับ บรรยากาศท้องทุ่งนาแล้วก็สวนไผ่นะคะพี่ๆ หน่อใหญ่ แล้วแต่ต้นหน่อใหญ่หน่อน้อยสมบูรณ์นะคะ ทุกคน ถ้ากอใดเขาสมบูรณ์แน่หน่อเขาจะใหญ่ สลับกันไปนะจ๊ะ เนี่ย ในบรรยากาศแห่งเสียงเขียดฮ้อง กบบ่ กบฮ้องแอบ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 อยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะคะพี่ๆ แต่หนูบ่ได้เลี้ยงปลาเด้ หนูบ่ได้เลี้ยง แต่ว่าจะมีสองบ่อ จะมีบ่อนี่กับบ่อพุ้นที่เราเปิดน้ำใส่ตลอดนะคะ แต่ว่าตอนนี้นั่น ช่วงหน้าแล้งหนูก็ปล่อยควายมากินหญ้านะคะทุกคน นี่ หญ้าธรรมชาติเกิดเต็มเลย หญ้าหวายเกิดหลายแฮง แต่ว่าถ้าไผ่เขาเริ่มแบบปกคลุม หญ้าจะบ่ค่อยขึ้นนะคะพี่ๆ นี่เห็นปะ นี่นะคะ ซ่างเพิ่นมาฮอดพุ้น พุ้นทางพุ้นก็จะเป็นป่าดาวเรืองเฮาเด้อค่ะพี่ๆ เหลืองๆ เห็นปะ เป็นป่าดาวเรืองนะจ๊ะ ตรงไหนมันอันนี้มันก็บ่ค่อยออกเด้อค่ะพี่ๆ มันแล้วแต่ต้นเนาะ ต้นออกหลายก็หลาย ต้นออกน้อยสลับสับเปลี่ยนไปเด้อค่ะพี่ๆ ป่านี่ก็จะเป็นป่าหนูนะคะ ที่ดอกเงินกับยูโรเพิ่นจะมักมาไล่หนูนะ หมาหนูกำลังมา เขาจะลักมักมาไล่หนูยามนั้น นี่ต้นนี้ออกหลาย ออกตั้งสามหน่อ สามสี่หน่อ แต่ว่าได้ตัดได้สามหน่อ นี่ บรรยากาศดีมากนะจ๊ะ บรรยากาศท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนี่ หญ้าเขาก็จะแบบ น้ำขึ้นหญ้ามันก็สิอันนี้นะทุกคน แต่ก่อนก็เลี้ยงกุ้งเด้ กุ้งฝอยอะ แต่ก่อนของเราเป็นบ่อกุ้งฝอยนะคะพี่ๆ เลี้ยงขายได้หลายรอบอยู่ ระยะหนึ่งเลยล่ะ แล้วก็น้ำมันขึ้น ช่วงนี้สิล่ะ ช่วงข้าวนี่ล่ะ น้ำมันขึ้น น้ำมันก็ไหลเข้ามาบัดนี้ แต่กี้หนูบ่ได้ถม เอาดินถมหม่องทางให้สูงขึ้นนะคะพี่ๆ บัดนี้พอน้ำมันไหลมา ปลาข่อมันก็มา มันก็มากินกุ้งเบิดเลย เราก็เลยยังไม่ได้เลี้ยงนะคะ ก็เลยหยุดภารกิจไว้ก่อน หยุดกิจการกุ้งฝอยกุ้งเต้นเฮาไว้ก่อน ตอนนี้ก็มาซับหน่อไม้อย่างเดียวค่ะทุกคน ทำหน่อไม้อย่างเดียวนะคะอยู่ตรงนี้ แต่ก็เป็นที่ปล่อยควายนะ นี่สวนไผ่หน่อจุกดิกจุกดุก เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ถ้าขายหนาแรงนะคะทุกคนแต่นุกก็เริ่มขายแล้วล่ะ ขายเรื่อยๆนะคะไปหอยไว้อยู่บ้าน ใส่ถุงแล้วก็หอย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 ไว้ นะคะสร้างเพิ่นพนักงานสับเพิ่นกำลังมา เพิ่นเป็นทุกอย่างเลยค่ะทุกคนตั้งแต่สร้างเหลี่ยมกรอบทุกอย่างที่พี่ๆเห็นในช่องนู้นนั่นล่ะ ถ้าก็เฮ็ดหลากหลายเลยดิ ทำหลากหลาย ทำทุกอย่างนะคะแคมปิ้งกับแคมปิ้งเฮ็ดรถ เฮ็ดหน่อไม้เหลี่ยมกอพระคือเฮ็ดทุกอย่างค่ะชีวิตคนเฮามันสิเฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้ มันต้องเฮ็ดหลายๆอย่าง
แม่น่ะขายจิโปมมาดิ
เออเป็นนายหนาขายจิโปมน้ำเด้เห็นบ่ที่หนูเอาจิโปมมาแต่ตอนนั้นบ่ได้มาขายเนาะอันนั้นเขาฝากซื้อมาก็ขายนั่นละ5 บาท10 บาทก็เอาเด้อค่ะกำไรแถมสิบ่ได้ค่าน้ำมัน เป็นการสร้างภาพซื่อๆก็บ่ได้เด้นี่ หน่อไม้นะจ๊ะหน่อไม้ไผ่ไผ่เลี้ยง หน่อไม้ไผ่เลี้ยงของเรา ใส่กระสอบแบบนี้นะคะแล้วก็ลากไปเรื่อยๆต่อไปค่ะมันหลายก็จะเอาเรือเด้นี่เห็นบ่เขาแจวเรือมาได้เลย <laughs> เรือพาย เนี่ยค่ะ แต่ช่วงนั้นหนูหลายพนักงานเฮาก็สิมากำจัดหนู ที่พี่ๆเห็นก็อยู่นี่ล่ะอยู่ป่าไผ่หนูนี่ล่ะที่ว่าหมาหนูสิทธิ์หนูน่ะล่ะนี่ค่ะ มาหันก็เป็นบ้านต้นไม้หนูเด้นะ บ้านต้นไม้อยู่ภูมิใหม่นั่นนะคะอยู่ภูมิใหม่นั่น นี่ค่ะวิวดีมากนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ช่างพลอยนะคะทำทุกอย่าง เป็นช่างแล้วก็ทำหน่อไม้ถุงก็ทำนะคะทุกคน ไถหน้ากับไถด้วยค่ะเด้อ นี่ภารกิจในแต่ละวันนะคะจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสับไปวนลูปอยู่สิล่ะ แต่ว่าก็สิมีกันขึ้นรถแล้วก็สิไปว่าแคมปิ้งกลับมาเฮ็ดเวียกกลับมาขายของ ไปใหม่ <laughs> สินะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะพี่ๆเด้อฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะฝากกดติดตามให้เราด้วยเด้อ พี่ๆหนูเห็นปลาลูกคอกค่ะ ตอนนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่สองที่เราเห็นเนาะเพราะว่าตอนนั้นเราเห็นใหญ่แล้ว
มีทุกหลอง
บ่มือนั่นไงสำหรับเขา หนูเห็นมือนั้นหนูเห็นกลุ่มหนึ่งที่ถ่ายลงไป นี่อันนี้มันกำลังแดงๆหน่อยๆด้วยทุกคน
ออกหมู่บ้าน
ปลาลูกคอกหรือปลาลูกกลุ่มนะคะทุกคนมันเป็นกลุ่มมันจะเป็นลูกปลาสอนปลาคอ ลูกปลาคอนะคะพี่ๆนี่ กำลังน้อยๆจิริดจิริดอยู่เบิ่งเด้อ
กลุ่ม
แต่อาจสิเนี่ยบ่ค่อยเห็นนะคะเนี่ยนะน้อยๆเพิ่น
300-500 ตัว
มันเป็นแดงๆนี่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 300 ถึง 500 ตัวนะจ๊ะปลาลูกคอกปลาลูกกลุ่มของเราจ้าอุ้ยมึงมันขึ้นมา นี่หน่อยๆมัน
ไปแล้ว
หน่อยๆบ่ทันหูจะคว่ำได้นี่เพราะว่ามันเห็นคนมันพันหนี แต่คือเขาหูจะคว่ำเนี่ยเขาสิหนีอุ้ยดิ
ตัวนี้ก้อยก็มี
อันนี้เขาจะมีแม่ของเขาเด้อค่ะทุกคนเป็นอยู่ไกลๆขอบๆข้างๆเบิ่งลูกไปเด้อค่ะนี่ปลาลูกคอกนะจ๊ะ เห็นอีกหนึ่งกลุ่มแล้วจ้ะทุกคน แต่ว่าใหญ่ ใหญ่กว่าตัวนั้น นี่ นี่ตัวมันเริ่มแดงๆ อ่ะทุกคน ทุกคนเห็นบ่ เห็นคือกัน นี่ นี่เห็นนะ เขาตัวใหญ่แล้วค่ะ เขาเห็นบ่ เขาเห็นคนเขาเริ่มตื่นนะ นี่ค่ะ ปลาลูกกุ่มอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะทุกคน ใหญ่แล้ว